ตัดกระสอบกันสักครู่เลย งานยีนสีเข้มๆนะคะ ส่วนใหญ่จะออกเป็นงานสียีนกับสีดำ สียีนกับสีดำเลย เฉลี่ยตัวหนึ่งอยู่ที่ประมาณ 22 บาทนะคะพี่ขา Ladies Jean ป้าย USA นะคะ
สีสวย
Ladies Jean ป้ายนี้เลยค่ะพี่ขา Ladies Jean ป้ายนี้เลย ใครอยากได้นะคะ ลูกรีวิวหรือลูกใหม่พี่แคปหน้าจอแคปป้ายแจ้งกันมาได้เลยนะคะ ไม้วางตรงนี้หาไม่เจอ
ต้องมาดี
โอ้งานพับมาอย่างดีเลย
โปโล
อ่ะตัวแรกก็เปิดด้วยโปโลค่ะ ไกลไปไหม
ลมมันเบา
โปโลโปโล
มันใกล้ไปมองไม่เห็นต้องมีข้างหลัง
หรือว่าจะถอยนี่ออก
เนี่ยพิมพ์ยืนข้างหลังอะพอดีเมื่อกี้ยืนข้างหน้ามันใกล้พอเรียกไปมันไกลเลย
นะพี่มายืนด้านหน้าเหมือนเดิม
เมื่อกี้คนยืนข้างหน้ากางเกงมันเต็มกล้องเลย ได้เนี่ยได้
พอดีใช่ไหม
โปโล
ถ่ายคลิปไหม ภาพชัดนะคะลูกค้าค่ะตัวแรกเปิดด้วยโปโลค่ะ
อาเบอร์คอมเบียของผู้หญิง
เอวสูงขาเดบ
ใช่งานเอวสูงงานขาเดฟทรงบงทรงบ่อยมีไหมมี พี่ต้องไปคัดแยกเอานะ งานก็พับมาอย่างดีเลยอ่ะอุ้ย
เต็มสีเลย
ส่วนใหญ่จะเป็นงานสียีนกับสีดำอย่างที่พี่เห็นเลยนะคะ
ราคาถูกเลย
ฟินดิกรถ
งาน
ฟินดิก เอ็กเพรส
Express นะคะลูกค้าเปิดมาก็เจองานจุๆเลยอ่ะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะจ๊ะพี่จ๋าพี่แคปมาจอแคปป้ายแจ้งกันมาได้เลยหรือต้องการรีวิวลูกนี้พี่รับมาได้เลยจ้ะ M นะคะลูกค้าค่ะ H&M เลยป้ายนะคะแบรนด์ กระสอบ100 PCS นะจ๊ะพี่จ๋าประมาณ100ตัวตามนะกระสอบแจ้งนะ เปิดแบบไหนได้แบบนั้นไปเลยค่ะเปิดแบบไหนได้แบบนั้นเลยได้ทุกตัวได้ทุกอย่างที่อยู่ในกระสอบแน่นอนนะคะ
เข้มเลย
งานสีเข้มๆตูดเป้าไม่บางนะ ขายต่อได้กำไรแน่นอนค่ะ
คาโก้กระเป๋าข้าง
โอ
เป่าข้างเป่าข้าง
้ สวยมาก งานยีนทรงสียีนเข้มกระเป๋าข้างคาโก้ทรงบอยมีคละแน่นอนค่ะในหนึ่งกระสอบนะ ถ้าท่านไหนอยากให้รีดเพิ่มเติมนะคะพี่แจ้งแอดมินก่อนสรุปยอดได้เลยนะคะลูกค้าค่ะตัวนี้แก๊ปนะ มาก แก๊ปผ้าใหม่มากเลย
แก๊ปแก๊ปแก๊ป
เข้มมาก
ใหม่มาก งานเขาพับมาอย่างดีเลยอะ
ผ้าสวย
ตัวหนึ่งประมาณ22 บาทนะคะลูกค้าคะ ต้องการกี่ลูกพี่แจ้งมาได้เลย1ลูก2ลูกนะคะงานเอวสูงๆไปเลยค่ะ ตัวนี้ดุม เอวสูงมาก
ไม่เอวสูง
สีดำเข้มเข้ม
ใช่ โดยรวมคือสีเข้มๆแบบจุใจเลย ใครที่แบบ
นี่เป็นบอย
อยากได้งานสีเข้มๆนะคะ
กระบอกไป
บอยขาใหญ่
บอยนะคะ ทรงบอยจ้ะบอยแบบเขาเรียกอะไรค่ะคูลอตไหม
ตรง
บอยคูลอตนะ เนี่ยในหนึ่งกระสอบพี่คัดแยกได้นะ ออกหลากหลายเลยค่ะหลากหลายทรงหลากหลายสไตล์เลยนะ เปิดให้พี่ได้ดูกันเลยนะคะ
ข้างหลังเป็นอะไร
ดูตัว
ลิเวอร์พูล
อันนี้จำนวน100ตัว
ใช่ค่ะ
โอ้เฉลี่ยตัว22 บาทเลย
เฉลี่ยตัวหนึ่งประมาณ22 บาทนะค่ะ ซาร่าจ้ะ
เอวสูง
อุ้ย
นี่งานเอวสูงเลย
ผ้าสวย
ใช่งานผ้าสวยมากงานสภาพดีมากตัวนั้นซาร่าค่ะ
ตูดเป้านี่ไม่บางเลยลูกค้า
ซาร่า
ไม่เอวสูงสูงเดฟ ตาล่าด้วย
งานแบรนด์ออกเยอะนะคะงานแบรนด์งานหัวออกเยอะเลยเฉลี่ยตัวหนึ่ง22 บาท
ลักกี้แบน
และแบรนด์นะคะลูกค้าค่ะได้แบรนด์แบบจุๆใจเลยนะคะ และคือคละไซส์กันสวยมาก ไซส์ที่เปิดเจอตอนนี้ก็อยู่ประมาณ27 28 29นะคะใหญ่สุดก็อยู่ประมาณ34แล้วเป็นงานเอวสูงนะเอวหนึ่งเอวสูงเลยงานกระดุมทรงกระบอกทรงบอยลิซ่านะจ๊ะพี่จ๋า มีครบในกระสอบนี้เลย
มีเพราะอ่อนขึ้น ไปวันนี้เพราะอ่อนขึ้น
เห็นว่า
เห็นว่า อ่ะ100 ตัวนะจ๊ะพี่จ๋าตามหน้ากระสอบแจ้งนะคะ เปิดแบบไหนได้แบบนั้นเลย อยากได้กี่ลูกอยากได้กี่ตัว รีบแจ้งมาเลยจ้ะแคปป้ายแคปหน้าจอมานะคะ
เอวสูง นี่สวย เอวสูงสูง
ตัวเลขจัดโปรให้แบบสวยๆเลย2 2 2 2 อ่ะฮะ
2 2 2จะตัดล็อต5ลูก10ลูก20ลูกทักมาเลยเด้อ
ใช่
สินค้ามีพร้อมส่ง
ออกหลากหลายทรงเลยนะคะพี่ขาในหนึ่งกระสอบนะพี่ดูกระสอบนี้เป็นตัวอย่างได้เลยนะคะแต่ละกระสอบนะ ทรงบอยมีค่ะ skinny Express ยีนงานแบรนด์นะคะงานหัว ตูดเป้าไม่บางนะมีนะตูดเป้าไม่บางไม่เปื่อยไม่ขาดนะทรงบอยอีกหนึ่งตัวจ้ะ ใครที่แบบงบน้อยนะพี่นะอยากแบบเริ่มต้นในการค้าขายเสื้อผ้านะคะ ไม่รู้จะลองงานไหนเอางานยีนผู้หญิงกระสอบนี้ไปดูก่อนได้พี่เอางานกระสอบผู้หญิงลองขายดูได้
นี่
ตัวนี้ซาร่าอีกหนึ่งตัวจ้ะ ภาพสว่างไหมหรือว่าหน้าจอสว่าง
เฮ้ยนี่ ในกล้องมันเข้มดีเลย
ในก็
จริงในกล้องเนี่ย
อันนี้สว่างไหม
เท่าไหร่600ป่ะ
โอโต้ ก็น่าจะโอเค โอ้
ข้างหลังปักหมุด
แต่เนี่ยสวยมากเลยตรง
ใช่
H&M
H&M อีกแล้วนี่ในหนึ่งกระสอบบอกแล้วว่างานแบรนด์ออกมีแน่นอนค่ะพี่ไปคัดแยกหัวแยกแบรนด์ขายเอาได้เลย
โทรศัพท์
ดูไปเรื่อยๆนะลูกค้า ตัวนี้ก็ H&M นะ
นี่ H&M เอวสูงขาเดฟอีกแล้วสียีนสวยมากเลย
H&M ตัวนี้เอวสูง สวยเลยตัวนี้ งานแบรนด์เยอะนะ ตัวนี้เป็นบอยนะเอวสูง
บอยเอวสูง
ไซส์ก็จะค่ากันนะลูกค้า นี่ตัวนี้ยังใหม่อยู่เลยนะ ตัวนี้สวยนะสียังใหม่อยู่เลย ตัวนี้ก็ซาร่านะลูกค้า
ตาล่าตัวที่ 34 ตัวนี้
ซาร่า เอวสูง ซาร่า เอวสูงขาเดฟ นี่ตัวนี้มีหมุดยุ้งหลัง ตัวนี้ก็เป็นบอยเอวสูงนะ ทรงบอยเอวสูง นี่ก็บอยนะลูกค้าบอยเอวสูง งานถือว่าสวยนะ งานดีอยู่นะ ตัวนี้เข้มเลย
100 ตัวเปิดกันนานจ้ะ
มันสวยแทบหมดทุกตัว
ใช่เปิดให้ลูกค้าได้เห็นกันทุกตัวเลย
นี่ขาเดฟ
อันนี้ทรงบอยอีกหนึ่งตัว
ตูดเป้าไม่บางนะลูกค้า
นี่ทรงบอยก็ออกดีดี
นี่ทรงบอย โอเนวี่นะลูกค้า โอเนวี่
ตัวนี้ก็เนี่ย
ตัวนี้ก็เป็นบอยแล้วนะเอวสูง
บอยเอวสูงสูงปี๊ดเลยนะพี่นะ
ตัวนี้โอเนวี่
อยากได้กี่ลูกกี่กระสอบพี่รีบแจ้งมานะคะลูกค้าค่ะรีบแจ้งมาเลยนะโปรรายการนี้เราไม่ได้จัดกันบ่อยๆนะคะ ต้นทุนถือว่าถูกมากเลยพี่ไปขายได้กำไรแน่นอนค่ะลูกค้าค่ะ
ตัวนี้เอวสูง
เหมือนซาร่าเลย
Lady Jean นะคะลูกค้าค่ะ Lady Jean ป้าย USA นะคะ 2,222 บาทนะคะเลขสวยๆเอาไปเลยนะคะ1กระสอบใครอยากได้มากกว่านี้พี่รีบแจ้งเลย
นี่ เอวสูง
จัดโปรให้ต่อเนื่องเลยนะคะ
นี่ก็เอวสูง นี่สีเข้มเลย
งานเอวสูงๆไปเลยค่ะ แล้วโดยส่วนใหญ่ของงานสียีนกับสีดำเยอะ
นี่งานเดิมๆนะลูกค้า งานเดิม
แต่งค่ะแบบสวยมาก
อันนี้กระเป๋าข้าง ขาจ้ำ ตัวสุดท้าย
ตัวสุดท้ายค่ะลูกค้าค่ะ Lady Jean นะคะลูกค้าค่ะ Ladies Jean ป้าย USA Ladies Jean ป้าย USA เลยนี่ป้ายนี้เลยค่ะพี่ใครอยากได้รายการนี้แคปหน้าจอแคปป้ายรีบแจ้งมานะคะเราจัดโปรให้ต่อเนื่องเลยนะคะเลขก็สวยๆ 2,222 บาทส่วนลูกค้าท่านไหนอยากให้รีดเพิ่มเติมพี่แจ้งแอดมินก่อนสรุปยอดได้เลยนะคะค่ารีดกระสอบละ300 บาทเท่านั้น โอเคสำหรับคลิปนี้และนี้พวกเราขอตัวลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่กับไลฟ์ถัดไปจ้า
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ